บริษัทอินโดมาเวนเจอร์จำกัดมหาชนนะครับ เป็นหนึ่งในบริษัทระดับโลก ที่ดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นกลาง และขนสัตว์ครับ ก่อตั้งโดยนายอาโลกโลเฮีย นักธุรกิจชาวอินเดียครับ โดยบริษัทอินโดมาเวนเจอร์นะครับดำเนินธุรกิจอยู่ สาม หลักครับ หนึ่ง วัตถุดิบทางเคมี สอง พลาสติกโพลีเอสเตอร์ สาม เส้นใยสังเคราะห์ครับ ความเป็นมาของบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์นะครับ ในช่วงแรก สิบห้า ปีแรกของบริษัทอินโดรามาโฮลดิ้งนะครับ ได้พัฒนากลุ่มธุรกิจที่หลากหลาย เริ่มต้นจากการเป็นผู้ผลิตเส้นใยขนสัตว์รายแรกของประเทศไทย ก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจเคมีภัณฑ์ครับ และประสบความสำเร็จในฐานะผู้ผลิต พี อี ที และเส้นใยโพลีเอสเตอร์รายใหญ่ที่สุดในประเทศครับ จากนั้นได้มีการขยายธุรกิจไปยังภูมิภาคต่างๆ โดยเข้าสู่กิจการในทวีปอเมริกาและทวีปยุโรปครับ ทำให้กลายเป็นผู้ผลิตสารตั้งต้น พี ที เอ รายใหญ่ในอุตสาหกรรมและผู้ผลิต พี อี ที ระดับโลกครับ บริษัทอินโดรามาโฮลดิ้งนะครับ เข้าสู่ธุรกิจปิโตรเคมีด้วยการก่อตั้งโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที ในประเทศไทยครับ และเป็นรายแรกนะครับที่ผลิตเส้นด้ายจากขนสัตว์ครับ และได้ทำการขยายธุรกิจ พี อี ที ไปยังสู่ระดับนานาชาติด้วยครับ ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริษัทอินโดรามาโฮลดิ้งเปลี่ยนมาดำเนินธุรกิจภายใต้นามบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัด หรือ IVL ครับ และขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องไปยังทวีปยุโรปในประเทศอิตาลี เนเธอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ และโปแลนด์ครับ สร้างฐานในทวีปเอเชียโดยการเข้าซื้อกิจการโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก พี อี ที ในมณฑลขวางตุ้งของประเทศจีนครับ และโรงงานผลิตเส้นใยในประเทศไทยและอินโดนีเซียด้วยครับ เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่มสำหรับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยยานยนต์และอุตสาหกรรมครับ ในระยะเวลา สี่ ปีนี้ถือเป็นช่วงแห่งการเติบโตของอินโดรามาเวนเจอร์ เพื่อเพิ่มบริการอย่างรวดเร็ว ขยายธุรกิจด้วยกลยุทธ์การเข้าซื้อกิจการทั่วโลก รวมถึงในประเทศแคนาดา จีน กานา อินเดีย อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ไนจีเรีย ฟิลิปปินส์ สเปน ไทย ตุรกี สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และอื่นๆครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เสริมสร้างตำแหน่งผู้ผลิตเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลก บริษัท อินโนมาเวนเจอร์ สร้างความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโดยการก้าวหน้าขึ้นเป็นผู้ผลิตสารตั้งต้น พี แอล เอ และมีโรงงานผลิตสารตั้งต้น เอ็น ดี ซี แห่งเดียวในโลกครับ สำหรับธุรกิจ พี อี ที มีการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในอินเดีย ทำให้ IVL กลายเป็นผู้ผลิต พี อี ที รายใหญ่อันดับสองของประเทศ การเข้าซื้อกิจการเพิ่มเติมในทวีปยุโรปเสริมสร้างความแข็งแกร่งในตลาด พี อี ที และความก้าวหน้าในธุรกิจเส้นใยและสิ่งทอเสริมกำลังในตลาดยานยนต์สำหรับ IVL ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงต่อๆไปนะครับ บริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกก้าวสู่อนาคตครับ การเติบโตถือเป็นศูนย์กลางของกลยุทธ์ทางธุรกิจของบริษัท IVL ครับ เพื่อยกระดับความแข็งแกร่งในการเข้าซื้อกิจการและบูรณาการสินทรัพย์ พร้อมมุ่งดำเนินงานทั่วทุกภูมิภาค และความหลากหลายด้านรูปแบบธุรกิจครับ โดยที่จะมุ่งเน้นไปที่การสานต่อเส้นทางทางการเป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ชั้นนำระดับโลกอย่างแท้จริงครับ ความยั่งยืนเป็นหลักสำคัญของทุกขั้นตอนการดำเนินธุรกิจของบริษัท อินโนมาเวนเจอร์ ครับ อีกทั้งยังวางรากฐานระยะยาวที่จะสร้างความมั่นใจได้ว่าเรานั้นเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเสริมสร้างคุณค่าอย่างมีประสิทธิภาพ และคว้าโอกาสต่างๆ ทางธุรกิจได้ต่อไปครับ ธุรกิจรีไซเคิลพลาสติก พี อี ที นะครับ ที่ อินโดรามาเวนเจอร์ นะครับ เขาเชื่อกันว่าพลาสติก พี อี ที ที่ผ่านการรีไซเคิลเป็นพลังงานขับเคลื่อนใหม่สำหรับการเติบโตที่ยั่งยืน เราเข้าใจว่าผู้คนจำนวนมากทั่วโลกนั้นปรารถนาที่จะมีสภาพแวดล้อมที่ยั่งยืนในอนาคต จึงมีแรงกดดันต่อพลาสติกเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความท้าทายนี้เป็นโอกาสสำคัญของ พี อี ที ซึ่งเป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมีปริมาณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ต่ำกว่าวัสดุปัจจุภัณฑ์ชนิดอื่นๆ เช่น แก้วและอลูมิเนียมครับ การรีไซเคิลของบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ ในปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะครับ ได้รีไซเคิลไปมากถึง หนึ่งพัน ล้านขวดแล้วครับ การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ของบริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ ได้จดทะเบียนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนจำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ณ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีทุนจดทะเบียนจำนวน ห้าพันล้านหกแสนบาทครับ ทุน ทุนชำระแล้วจำนวน สี่พันล้านแปดแสนบาทครับ โดยแบ่งเป็น หุ้นสามัญจำนวน สี่พันล้านแปดแสนหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาทครับ โดยผู้ถือหุ้นรายใหญ่คือนายอาโลกโลเฮีย ถือหุ้นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และบุคคลที่มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวโดยตรง ถือหุ้นร้อยละ สี่สิบเก้า โดยมีสิทธิออกเสียงร้อยละ เจ็ดสิบหก ของจำนวนสิทธิออกเสียงทั้งหมดครับ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้เสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ให้แก่ประชาชนทั่วไป จำนวน สี่ร้อย ล้านหุ้นครับ ที่ราคาเสนอขายหุ้นละ สิบจุดสองศูนย์ บาทครับ และได้รับเงินสดจากการเสนอขายหุ้นรวม สี่พัน ล้านบาทครับ ข้อมูลสำหรับตราสารหนี้บริษัทอินโนมาเวนเจอร์จำกัดมหาชนนะครับ เดือน ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ประเภทของหุ้นกู้ หุ้นกู้ประเภทไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ อันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้ เอ บวกครับ ข้อมูลสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ หุ้นกู้ชุดที่หนึ่งนะครับ อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะครับ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ปีที่สี่ถึงปีที่ห้านะครับ ห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ชุดกู้ชุดที่สองนะครับ อายุ เจ็ด ปีครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ครับ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ปีที่ห้าถึงปีที่เจ็ดนะครับ ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ชุดกู้ชุดที่สามนะครับ อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่นะครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ปีที่ห้าถึงปีที่แปดนะครับ ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ปีที่เก้าถึงปีที่สิบ หกจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ชุดกู้ชุดที่สี่นะครับ ห้า อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะครับ สี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ชุดกู้ชุดที่ห้า อายุ เจ็ด ปีครับ อัตราดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่ปีที่เจ็ด ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ชุดกู้ชุดที่หก อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบนะครับ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกหกเดือนครับ จองซื้อขั้นต่ำแต่ละชุด หนึ่งแสน บาท และทวีคูณของ หนึ่งแสน บาท จำนวนที่เสนอขายรวมไม่เกิน เจ็ดล้านห้าแสน หน่วยครับ ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทครับ มูลค่าที่เสนอขายรวมนะครับ ไม่เกิน เจ็ดพันล้านห้าแสน บาทครับ มูลค่ารวมของหุ้นกู้ เจ็ดพันล้านห้าแสน บาทครับ ข้อมูลสำหรับตราสารหนี้บริษัทอินโนมาเวนเจอร์จำกัดมหาชนของเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุน ประเภทของหุ้นกู้นะครับ เป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุนชำระคืนเงินตนเพียงครั้งเดียวเมื่อเลิกบริษัทหรือเมื่อผู้ออกหุ้นกู้ใช้สิทธิถ่ายถอนหุ้นกู้ก่อนกำหนดครับ ตั้งแต่ปีที่ห้าเป็นต้นไป หรือตามเงื่อนไขที่กำหนด ในข้อกำหนดสิทธิของหุ้นกู้ครับ เสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนทั่วไปครับ มูลค่าหุ้นกู้ที่ออกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ข้อมูลการเสนอขายนะครับ เสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนจองขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทครับ ข้อมูลอัตราดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนครับ โดยผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิเลื่อนการชำระดอกเบี้ย พร้อมกับสะสมดอกเบี้ยจ่ายไปชำระในวันใดๆก็ได้ ให้แก่ผู้ถือหุ้นกู้ครับ โดยไม่จำกัดระยะเวลาและจำนวนครั้งตามดุลพินิจ ของผู้ออกหุ้นกู้ครับ แต่เพียงผู้เดียว ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะครับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี บวก สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่หกถึงปียี่สิบห้านะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี บวก สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่ยี่สิบหกถึงห้าสิบ ปีนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี บวก สี่จุดสอง เปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี บวก ห้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราดอกเบี้ยจะปรับทุกๆ ห้า ปีนะครับ โดยอ้างอิงจาก อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี ณ สิ้นสุดวันทำการของ สอง วันทำการครับ เริ่มต้นของงวดการปรับดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องครับ ข้อมูลสำหรับตราสารหนี้ บริษัทอินโนมาเวนเจอร์จำกัดมหาชนนะครับ ของเดือนกรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุนนะครับ ประเภทของหุ้นกู้ หุ้นกู้ด้อยสิทธิที่มีลักษณะคล้ายทุนชำระคืนเงินตนเพียงครั้งเดียว เมื่อเลิกบริษัทหรือเมื่อผู้ออกหุ้นกู้ใช้สิทธิถ่ายถอนหุ้นกู้ เมื่อครบอายุ ห้า ปีเป็นต้นไป หรือตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อกำหนดสิทธิของหุ้นกู้ครับ บริษัทอินโนมาเวนเจอร์จำกัดเสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ มูลค่าหุ้นกู้ที่ออก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ ข้อมูลการเสนอขายนะครับ เสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทครับ ข้อมูลอัตรา ดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือน โดยผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิเลื่อนการชำระดอกเบี้ยพร้อมกับสะสมดอกเบี้ยจ่ายไปชำระในวันใดๆครับ ก็ได้ครับ ให้แก่ผู้ถือหุ้นกู้โดยไม่จำกัดระยะเวลาและ จำนวนครั้งตามดุลพินิจของผู้ออกหุ้นกู้ครับ และจะสะสมดอกเบี้ยที่ ไม่ได้ชำระแต่ละไม่มีการจ่ายผลตอบแทนใดๆครับ ดอกเบี้ยค้างชำระสะสม สาม ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า นะครับ หกจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี สี่บวก สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่ หก ถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปีบวก สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่ ยี่สิบหก ถึง ห้าสิบ ปีนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปีบวก สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปีบวก ห้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราดอกเบี้ยจะปรับทุกๆ ห้า ปีครับ โดยอ้างอิงจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปี ณ สิ้นสุดวันทำการของ สอง วันทำการก่อนวันเริ่มต้นของงวดการปรับดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องครับ